แย่งกับ สอง ยักษ์ใหญ่สเปนโรมาโน่เผย Liverpool เล็งสอยสตาร์เลเวอร์คูเซ่นในครั้งนี้ เอ็มบัปเป้เผยกริชมันผิดหวังวืดปอกแขนกัปตันทีมนะ ซบที่อกฉันดีกว่าทีมพรีเมียร์ลีกพิจารณาดึงนาเกลมันนั่งเก้าอี้กุนซือคนใหม่ Liverpool เสียวไปด้วยเลยกักโปนำทัพห้านักเตะดัชถอนคัดยูโรในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มว่า Liverpool กำลังเล็งฟาเรียนเวิร์ชดาวเตะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่อาจจะต้องยื้อแย่งกับสองมหาอำนาจลูกหนังแดนกระทิงดุในครั้งนี้โดย Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในตัวของฟลอเรียนเวิร์ชกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาโดยเวิร์ชเนี่ยซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญาการค้าแข้งในถิ่นไบอารีนายาวๆนะฮะจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถือเป็นแข้งอนาคตไกลที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในวงการลูกหนังยุโรปถึงแม้เจ้าตัวจะได้รับการบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่หัวเข่าช่วงท้ายฤดูกาลก่อนและเพิ่งจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีวัย สิบเก้า ปียังเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรชั้นนำและล่าสุดเองโรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะว่าหงแดงคือหนึ่งในนั้น โดยฟลอเรียนเวิร์ดกำลังได้รับความสนใจอย่างมากฐานะนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งในโลกแต่ว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงเชื่อมั่นนะว่าเขาจะอยู่กับทีมถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างน้อยโดยบาร์เซโลนา Real Madrid และก็ Liverpool นั้นต่างก็กำลังตามดูสถานการณ์ของเขาแน่นอนว่าการแข่งขันยังเปิดกว้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางนี้เวิร์ดลงเล่นกับทางทัพห้างขายยาไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด นัดทำได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ในขณะนี้ คีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเปิดเผยนะว่าอองตวน กรีซมันน์หัวหอกรุ่นพี่รู้สึกผิดหวังที่ถูกเมินในตำแหน่งกัปตันทีมตราไก่คนใหม่ซึ่งเอ็มบัปเป้ถูกเลือกจากทางดิดิเย่เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสให้รับตำแหน่งกัปตันทีมคนใหม่ต่อจากทางอูโกโยริชนายทวารจอมเก๋าที่อำลาทีมหลังจบศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาขณะที่กริชมันก็ซึ่งเป็นหนึ่งในแข้งซีเนียร์ของทีมได้รับเสียงเชียร์จากอดีตแข้งหลายคนว่ามีความเหมาะสมเช่นเดียวกันในการสวมปลอกแขนกัปตันทว่าถูกมองว่าในทว่าถูกมองข้ามว่าที่สุดแล้วก็มีข่าวนะว่าเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจบริท้ายจากทีมชาติเอ็มบัปเป้กล่าวถึงเรื่องนี้นะว่าใช่แล้วผมได้คุยกับทางอองตวนเพราะเขานั้นรู้สึกผิดหวังและว่ากันตามอย่างตรงไปตรงมานั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เขาอายุ สามสิบสอง ปีและเขาก็เล่นให้กับทางทีมชาติเป็นเวลา สิบ ปีแล้วเขาคือหนึ่งหรือไม่ก็เป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดในยุคของดิดิเย่เดชองในครั้งนี้ หนึ่งในทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวสนใจดึงตัวยูเลียนนาเกลมันมาเป็นกุนซือคนใหม่นะ โดยฟุตบอลอารังดอนรายงานข่าวนะว่าไก่เดือทองท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์สโมสรแกร่งแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจที่จะแต่งตั้งยูเลียนนาเกลมันที่กำลังจะกลายเป็นอดีตเทรนเนอร์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเป็นที่เข้าใจกันนะว่าเก้าอี้ผู้จัดการทีมไก่เดือทองของอันโตนิโอคอนเช่กำลังสั่นคลอนหลังจากที่เจ้าตัวนั้นให้สัมภาษณ์วิจารณ์ลูกทีมและก็บอร์ดบริหารหลังเกมที่บุกไปเสมอเซาท์แฮมป์ตันไป สามต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้นักเตะหลายคนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากและอยากจะให้ปลดคอนเต้ออกจากตำแหน่งนะทั้งนี้การรายงานล่าสุดในระบุเลยนะว่าสเปอร์กำลังพิจารณาถึงการแต่งตั้งนาเกลมันวัย สามสิบห้า ปีมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หากสุดท้ายแล้วพวกเขาตัดสินใจปลดคอนเต้หลังมีกระแสข่าวหนาหูว่านาเกลมันนั้นกำลังจะถูกบาเยิร์นมิวนิกปลดออกจากตำแหน่งกุนซืออย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ ไวรัสบุกแคมป์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ส่งผลให้โคดี้กักโปดาวเตะ Liverpool และก็เพื่อนร่วมทีมอีกสี่รายป่วยหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมคัดยูโรสองนัดแรกในครั้งนี้ โดยโคดี้กักโปปีกคนเก่งของ Liverpool ถอนตัวจากทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดที่จะลงทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี สองนัดแรกที่จะออกไปเยือนฝรั่งเศสในวันศุกร์นี้และเปิดบ้านรับทางยิบรอลตาร์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้โดยสมาคมลูกหนังดัชเองยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม บอกว่าแคมป์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเจอไวรัสระบาดจนนักเตะป่วยส่งผลให้โคดี้กักโปนะฮะแล้วก็สเวนบอตมันประกันหลังนิวคาสเซิลมาสไตเดริกเซนเตอร์แบ็กบาเยิร์นมิวนิกโจอี้เวียชมันกองกลาง พี เอส วี แล้วก็บรัดเฟอร์บรุสเกนโดยโกดาวรุ่งอันเดเรสหมดสิทธิ์ลงคัดยูโรสองนัดแรกในครั้งนี้ ขณะเดียวกันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้เรียกไบรอันกราเวนสเบิร์กกองกลางบาเยิร์นมิวนิกสเตฟานเดอะฟรายกองหลังอินเตอร์มิลานและก็เคลเซอร์เพนผู้รักษาประตูวิสเทนอาร์แนมเข้ามาทดแทนนักเตะที่ถอนตัวไปแล้วในครั้งนี้หลังจากผ่านพ้นช่วงเบรกทีมชาติไปแล้วนั้น Liverpool จะประเดิมงานหนักทันทีเมื่อต้องออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายนส่วนนิวคาสเซิลจะรับมือแมนยูวันอาทิตย์ที่สองเมษายนที่จะถึงนี้ อาเดียงบราบิโอตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของจูเวนตุสยอมรับว่าเขานั้นโตมาฐานะแฟนบอล Liverpool ที่มีสตีเวนเจอราร์ดเป็นไอดอลพร้อมแย้มอนาคตของเจ้าเดงจะถูกตัดสินในช่วงสองเดือนสุดท้ายก่อนที่ฤดูกาลจะปิดลงนี่แหละครับโดยราบิโอตเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทางจูเวนตุสในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เคยตกเป็นข่าวนะว่า Liverpool อยากดึงตัวเขามาร่วมทีมด้วยทางนี้ราบิโอตในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้ให้สัมภาษณ์กับทางตุโต้สปอร์ตไว้นะว่าเวลานี้ยังไม่มีข่าวใหม่เลยแต่แน่นอนว่าพวกเรานั้นจะมีการคุยกันในเร็ววันนี้เพราะมันคือช่วงสองเดือนสุดท้ายก่อนที่ฤดูกาลจะจบลงไปและพวกเราเองจะพยายามพูดคุยกันแต่ผมเองก็ยังรู้สึกสงบอยู่นะ ความเป็นไปได้ในการย้ายอยู่ตรงนั้น แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาใหม่กับทางจูเวนตุสในครั้งนี้ด้วย ผมเองติดตาม Liverpool มาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าผมเป็นแฟนสตีเวนเจอราร์ด เขาทำให้ผมฝัน ดังนั้นผมจึงติดตามพวกเขาไปด้วย ไอดอลที่สองของผมคือชิซู ซีนาดินซีดานนั่นเอง วิลฟริด กอนโต สตาร์ชาวอิตาเลียนของลีดส์ยูไนเต็ดบอกว่าเขายกให้เฟอร์จิล ฟันไดค์ของ Liverpool เป็นกองหลังที่ดีกว่ารูเบน ดิอาสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งดาวรุ่งยูงทองวัย สิบเก้า ปี เคยเผชิญหน้ากับฟันไดค์มาแล้วในการเจอกับทาง Liverpool ที่เอลแลนด์โรดซึ่งแม้ว่าเกมนั้นทางหงแดง Liverpool จะเป็นฝ่ายแพ้ แต่กอนโต้ก็รู้สึกประทับใจในความสามารถของดาวเตะชาวดัตช์รายนี้ผมอยากจะบอกว่าฟันไดเนี่ยมากกว่าเพื่อนเลยนะ กอนโต้ตอบนักข่าวที่ให้เขาเลือกระหว่างกองหลังดัชกับดีอาร์สของแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการเล่นเกมฟีฟ่าและก็เผชิญหน้ากับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกผมยังไม่เคยเผชิญหน้ากับโรเบน ดีอาร์สดังนั้นผมเลยไม่สามารถบอกได้ว่าดีกว่าหรือไม่ในชีวิตจริงในครั้งนี้ แต่ทางฟันไดเองก็น่าเหลือเชื่อนะ เขาแกร่งเขาเร็วด้วย และยังเล่นบอลกับเท้าได้ดีจริงๆ จิโก้โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสของ Liverpool กล่าวว่าเขานั้นรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่เดอะคอปแต่งเพลงเชียร์ให้กับตนด้วยทำนองเดียวกับทางฟาร์นันโด ตอเรสโดยในการนี้โชต้ายังทำประตูให้กับทางต้นสังกัดไม่ได้เลยจากการลงเล่น สิบหก นัดในทุกรายการ ซึ่งสาเหตุสำคัญเป็นเพราะว่าเขาโดนอาการบาดเจ็บบริเวณน่องเล่นงาน แต่ก่อนหน้านี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ทำผลงานได้โดดเด่นพอสมควรนะฮะด้วยการทำไปมากถึง สามสิบสี่ ลูกจากทั้งหมด แปดสิบห้า นัดในทุกรายการในช่วง สอง ฤดูกาลแรกที่เล่นกับทางหงแดง Liverpool โดยโชต้าได้เผยว่าสำหรับผมแล้ว ผมต้องบอกว่ามันทำให้นี่นะ รู้สึกพิเศษมากกว่าทั่วไปซะอีก เพราะผมชอบเขาเป็นอย่างมาก ตอนที่ผมเซ็นสัญญากับทางแอตเลติโกมาดริด เกมแรกของผมกับที่นั่นเป็นเกมอุ่นเครื่อง และผมเองก็ได้ยืนในแดนหน้าคู่กับเขา ดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมาก ผมยังเก็บรูปที่ถ่ายกับทางจอเรสเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือของผมอยู่เลยนะ และตอนนี้ผมก็มีเพลงเชียร์ที่เป็นทำนองเดียวกับเพลงของเขาแล้ว มันคาดไม่ถึงเลยจริงๆ Mohamed Salah ได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนมีนาคมของพรีเมียร์ลีก โดยก่อนหน้านี้ Liverpool อยู่ในรายชื่อนักเตะ หก คนสุดท้าย หลังจากมีส่วนร่วมกับ ห้า ประตูในเดือนที่ผ่านมา โดยซาลาห์ทำประตูได้ในเกมชนะวูฟแฮมป์ตันไป สองต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์ ก่อนจะมีส่วนสำคัญในเกมเก็บชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป เจ็ดต่อศูนย์ จาก สอง ประตูและก็ สอง แอสซิสต์ นักเตะอียิปต์กลายเป็นนักเตะที่มีสถิติในการยิงประตูให้กับทางหงแดงมากที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก เดือนนี้เขาจะแข่งขันกับทางอเล็กซานเดอร์ อีซัก นิวคาสเซิล อเล็กแม็กอลิสเตอร์จากไบรตัน ไทรอนมิงจากแอสตันวิลล่า และก็บูกาโยซากา และก็เลอันโดทอสซาของนักเตะอาร์เซนอลในการลุ้นรางวัลนี้ ร่วมโหวตให้กับทางซาร่ารางวัลนี้ด้วยกันไปร่วมโหวตในออนไลน์กันด้วยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ